หิวมาก
ฉันร้องกรีดเลย
ง่วงแล้ว
นี่มัน vlog อีหยังวะ Morning ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ ถือว่าเป็น vlog ถ่ายแบบละกัน เบยวาซาก็คือว่าวันนี้นะคะจะเป็นการถ่ายแบบสเปรย์ล็อตใหม่นะคะ ซึ่งก็จะมีนางแบบ2คนนะคะ แล้วก็จะให้น้องแฝด3ถ่ายด้วย แล้วคือไม่รู้ว่าตอนเย็นอะถ้าเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ เดี๋ยวก็ตามไปดูพร้อมๆกันละกันเนาะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่านี่จะถ่ายด้วยไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าถ่ายก็คงจะแต่งหน้าเองนะคะ เอ๊ะหรือถ่ายดี เอ๊ะถ่ายดีไหม อันนี้คือน้องโจนาธาน โจนาธาน น้องชื่อโจนาธาน เรียกให้ถูกนะคะ ไม่งั้นไม่หัน
โจนาธานก็ได้
<laughs> น้อง เอ้ย เฮ้ย เหนียง เฮ้ย เบนไม่ไหวแล้ว เบนน่าเกลียดขึ้นทุกวัน
<coughs> สวยจะตาย
น้องนะคะ อากาศ จะเป็นถือว่าเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกเลยปะ
อ๋อหมายถึงถ้าถ่ายกับคนอื่นถ่ายให้อ่ะเป็นครั้งแรกแต่หมายถึงเคยถ่ายให้อยู่แบบลาสลันถ่ายให้อะไรอย่างงี้แต่มันอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบ
อ๋อ อ๋อ เออ ใช่ใช่ เพราะว่าที่บ้านเรามีสตูนะคะ ครั้งแรก อันนี้ออกกองครั้งแรกประมาณนั้น
ใช่ใช่
ขอสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ก็แบบตื่นเต้นคือไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นตรงท่าแอคท่าแหละอะไรเงี้ยคือไม่เคยทำไง แล้วคือแบบไม่เก่งเรื่องนี้อะคือแบบคนเขินนะเข้าใจไหม
ไม่หรอก
กลัว
และ อันนี้คืออะไร
อะไรอันเนี้ยเหรอ
ครีม เปื้อนเสื้อเบ
ไม่รู้
นี่
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
อ๋อ ซึ่งตอนนี้ก็คือหิวไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ตามฉบับน้องต้าเข้าครัวนะคะ น้องต้าก็จะต้องเป็นคนรับมือกับการทำอาหารให้เรากินนะคะ คือตอนนี้อยู่โรงแรมแล้วก็มีกระทะต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็สั่งยำสั่งอะไรมากินแล้วแหละ ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไง คือสังเกตไหมว่าเวลาที่หน้าเราไม่มีอะไร มันจะเห็นชัดมากเลยรอยอะ แต่หน้าเราไม่มีอะไรแล้วนะ แต่ก็จะเห็นน้องชัดเป็นพิเศษ อ่ะ ก็ให้ทุกคนแต่งตัวไปนะคะ เราก็จะทำรับหน้าที่เป็นพี่สาวที่ดีนะคะ ในการทำกับข้าวนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยากเลย เพราะว่าอันเนี้ยตอนเนี้ยเราจะกินยำกัน ซึ่งก็แค่เอามาคลุกๆๆๆกันนะคะ ก็เนี่ยอันนี้สั่งที่มันเป็นยำไข่ดาวมานะคะ เขาก็จะแยกน้ำมา เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ มันจะเหี่ยวอะ แล้วมันจะไม่อร่อย การที่ทำยำแยกน้ำคือ the best นะคะ เพราะจริงๆไม่ชอบกินแบบ อ่ะ ใดๆก่อนคลุกน้ำยำนะคะ ขอใส่โบโลน่าก่อน อันนี้นะคะ เป็นโบโลน่าเนื้อ เจ้าแรกในไทยเลยนะคะ ที่แบบมีขายในเซเว่น อันนี้ปังมาก เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสอะไรก็ตาม ทุกคนต้องเคยเห็นแน่ๆ เพราะว่าคือในเซเว่นอ่ะ มันมีไม่กี่อย่างอะที่มันมีฮาลาลอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้มันสุกโดยการจี่ๆกับกระทะให้มันมีกลิ่นหอมๆกรอบๆกรุบๆ คือแค่เปิด กลิ่นน้องก็คือแบบว่า
ออกเลย
หอมมาก ป้าถูกหอมมาก
ก็คือกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
ป้าคือหอมแท้ ทำไมเด็กหอมโปรอย่างเงี้ย ใส่เยอะๆน้องแฝดหิว โอ้ยไม่ควรนี่ โอเคนะคะเราก็จะผสม หิว หิว
จอง
จองอะไร
จองอันนี้ที่มันใหญ่ๆแผ่นใหญ่
เป็นปะเวลาไปกินยำอะไรเงี้ยจะมีบางคนอะที่แบบชอบคนกินแต่แบบอะไรที่มันแบบ
<laughs> อร่อย
แต่เครื่องหรืออะไรที่ตัวเองชอบอะแล้วมันก็จะหมดอะ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นอิสลาม
<laughs>
ก็จะคนกินแต่โบโลน่าหรือว่าไข่หรืออะไรที่เราชอบ
มาพศ
มาว่าพศสอ เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยมันแบบไม่อยากเชื่อว่ากินคำแรกไปคือเหมือนกินเนื้อ มันเป็นรสชาติเนื้อที่แบบ ชัดเจนอะแล้วยิ่งเราใส่เนื้อเลเวอร์อะ
ตัวลอยไปแล้วอะ
ตัวลอยไปแล้ว เอาที่นั่นไม่กิน
คือโคตรเข้ากันอะ
คือมันเป็นอาหารในเซเว่นที่ทุกคนควรอะเพราะว่าแบบ คือปกติเรากินเปล่ามันอร่อยอยู่แล้วอะแล้วแบบพอมาเอามาปรุงอย่างเงี้ย
จริงๆอะล่าสุดที่หนูไปดอยหนูก็ซื้อกินนะที่ซื้อ
ไม่อันนั้นมันเป็นแบบไก่ไงอันนี้มันใหม่แบบเนื้อ
แบบเนื้อ ลองชิมดู โอเคปะ
อร่อย
ป้อนน้องอ่ะ โบโลน่า เป็นไง
อร่อยใช่ไหม
อันนี้มันเป็นโบโลน่าเนื้อออกใหม่ดู
จริงเหรอ
เออไปซื้อ
อยากกินเองอ่ะ
เหลือ2 ชิ้นนะ เดี๋ยวให้ไปด้วย
โอ้โห เป็นไงได้ไหม
โคตรอร่อย
จริงปะ
อร่อยมากครับทุกคน
ไปทำเอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ภาพตัด
ค่ะ
มาที่นี่แหละ
ที่ไหนคะ
ลืมถ่าย
ที่ไหนคะ
เอาพี่ไปพูดเอง ภาพตัดมาที่สตูดิโอแล้ว
เพราะว่า
ลืมถ่าย เพราะว่าเร่งรีบเพราะว่างานไฟรุนก้น
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันสถานการณ์
ว่าจะยังไง
ไปค่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าวันนี้เรามีดาว TikTok มาถ่ายด้วย ใครไม่รู้แต่ก็จะบอกว่าโจเซฟนะคะ ดังมาก ดังถือว่าดังแบบ คนติดตามเท่าไหร่นะ
ใน TikTok ก็ประมาณ1,500,000
1.5 ล้านเบาๆ ก็คือเราก็จะดึงดาว TikTok มาถ่ายแบบด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานของน้องได้ที่
TikTok โจเซฟมายันแล้วก็ IG โจเซฟ underscore มายันครับ
ไปค่ะ โจเซฟมาเยือนเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตนะคะ ก็จะตามด้วยน้องคนเล็กนะคะ อากาศแล้วก็น้องคนกลางน้องเดย์นะคะ เดย์สุดหล่อประจำใจ ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ส่วนดิฉันนั้น ใช่ค่ะ หน้ายังไม่ได้แต่งแต่อยากถ่ายด้วยนะคะ ก็ไปรอดูกันนะคะว่าจะเอายังไง น้องแคทนะคะ ผู้ที่อยู่เชียงใหม่ชื่อต้าแต่อยู่กรุงเทพผู้ชื่อแคทค่ะ
ไม่เคยไม่ใช่มาโน
นี่มันบอกอีหยังวะ อันนี้บ้างนะคะ ผู้ถ่ายแบบให้หน้านวลที่สุดในชีวิตนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้หน้าสวยขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราก็ถ่ายไปแล้วนะคะ ก็ได้รูปแบบพอกรุบกรุบกริบกริบตอนนี้นะคะก็น้องชายคนที่3นะคะ ได้ถ่ายแล้วนางทำผมมาแล้ว รอดูค่ะทุกคนว่ามันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเอาให้ดู
เฮ้ย ได้แม่
ได้อยู่นะแม่ ทีมบิวนะคะ คนนี้ก็แปลงโฉมมาแล้วค่ะ อยู่ดีก็เป็นตุ๊กตาขึ้นมาเฉยเลย โดยพี่ติ๊กนะคะ เอาเป็นไงคะ เป็นไงคะ ดีนะ โอ้โห
อันเนี้ยสวย
โอ้โห ดี ไอ้บ้าคะน้องโอเคไหม
ครั้งแรกครับ
จริงเหรอ อันนี้คือครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรกในชีวิตเต้นทำตัวไม่ถูก
แต่รูปดีมากเลยนะเมื่อกี้อ่ะมาละลิง1ตัวอ่ะเป็นลิง3ตัว นี่นะคะในแบบของเราในวันนี้ ตื่นเต้นไหมทุกคน อันนี้คือครั้งแรกของทุกคนเลยปะที่แบบว่ามาถ่ายแบบอะไร
เข้าใจไหมว่าแบบเห็นแบบพี่ตัวเองถ่ายครั้งแรกแล้วแบบรู้สึกเขินอะ เขินแทน
ตอนนี้ก็เลยเขินแทน
ตื่นเต้นเกิน
ใช่ไหม
ปกติเห็นแต่ไปซ้ายถ่ายแต่เราไม่ได้ถ่ายไง
แต่เมื่อกี้เห็นโอเคมากเลยนะ
คือกล้องมันดี
เบยดาว TikTok ของเราในวันนี้นะคะ มันปังไม่ไหวแล้ว โอ้โห
85 80
มันเวอร์ วันนี้นะคะเราก็ที่เห็นเรามาอยู่ใน Vlog เบซาร่าคืออะไรยังไง คือเรานะคะ ได้รับมาเป็นพิธีกรรับเชิญใช่ไหมต้า วันนี้เราได้มารับเป็นพิธีกรรับเชิญใน Vlog เบซาร่านะคะ เพราะว่านางก็คือแบบไม่ไหวแล้ว
เตรียมตัวอยู่ไง
วุ่นวายมาก
นี่นะครับถ่าย vlog นะครับ สเปรย์ saira
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูนางแบบหัวนี้สุดปังสวยมากไปดูกันได้เลยค่ะ นี่แผนกเสิร์ฟอาหารนะคะ ยังไงคะทุกคนต้องอิ่มไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันเนาะสวยไม่สวยว่าค่อยว่ากันต้องอิ่ม อันนี้แผนกอะไรคะ เมื่อกี้แผนกเสิร์ฟอาหารนี่แผนกอะไรคะ
ตอนนี้แผนก
แผนกลุงลังแผนกอะไรก็ไม่รู้แผนกเดินวนนี่นางแบบของเราในวันนี้คนต่อไปนะคะคนที่สองสวยมาก เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาบายต่างตุ้งต่างๆเหมือนมากสวยมาก สวยมาก เบซล่านางแบบเป็นไง
ปังมาก
ปังไม่ไหวแล้วโด้อะไรเมื่อก่อนอะไร
เมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนี้นะ
ไม่ถึงหุ่นเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ ช้างสาร
ตอนนี้ ปังปุริมากแม่เอาดี
ฉันร้องกรี๊ดเลย
สวยมาก
ๆก็ จะเสร็จแล้วถ่ายรวมนะคะ นี่นะคะถ้าฉีดตัวก็จะดู ฉ่ำ
เราไม่ได้แล้ว
ได้แล้วไม่ต้องแล้วปรับเอง
อ้าวได้ ใส่เช็คขึ้นนิดนึง
สวยมาก
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
นี่ค่ะ คุณเลขาเพิ่งได้ทานข้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะทานข้าวเที่ยงตอน 5:39
หิวไหม
เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ด้วยใช่ไหม
ใช่
หิวไหมแม่
รอดูรูปนะคะทุกคนมันแบบสุดปังนะมันสุดปังนะ
ปังต้องซื้อ
นางแบบเอ่ย
พวกเราเอ่ย
พวกเราเอ่ยความพูดว่าเอ่ย
ความพูดว่า นะคะให้ไปเลยกินข้าวนะคะ
เปิดวาร์ปมาตอนที่ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวมากก่อนแวะไปเข้าโรงแรมนะคะ ก็จะแวะซื้อของกินที่เซเว่นแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาดูคือ เงเหลืออันเดียวแบ่งๆกันกินแล้วกันเนาะ อาหารมาแล้ว
หิวมากมากเลย
ปังไหม
กินเนื้อแบบเนื้อ
ของยังอะไร
โบโลน่าเนื้อแบ่งให้น้องกินด้วย เฮ้ยแบ่งให้น้องกินด้วยนะ
คือเมื่อเช้าอร่อยจัดจนต้องซื้อมาอีกเลยใช่ไหม
เออดี
อุ้ยไม่มันไม่เหลือแล้วใช่ไหมยำเมื่อเช้า
หมดแล้วค่ะ แย่งกันจะขนาดนั้นจะเหลือได้ยังไงป้อนน้องสักคำ
น้องไหน
น้องแฝด ป้อนน้องสักคำ
อร่อยมาก
คือมันเป็นรสชาติที่ต้องลองเนาะ
เออเออ
เพราะว่าแบบไม่ลองก็ไม่รู้ว่ามันเนื้อขนาดไหน
มันเป็น feel ที่แบบเป็นของคาวที่สามารถกินแล้วมันอยู่ท้องได้
แผ่นมันเหมือนแบบบางอะ
เออ
แต่มันเยอะอะ
เออ
แบบกินแล้วแบบคำมันใหญ่
ยัมมี่
พริกสุดเลย
เลยนะคะ นี่คือพริกก็พริกจริงๆ ไม่ใช่การแสดง คือตอนนี้ทุกคนเหนื่อยมาก เหมือนดูดพลังสุดๆไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามีคุยงานกันตอนกลางคืนอีก1แมตช์นะคะ ก็ถือเป็น vlog ที่ดูแบบเพลินๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย สาระไม่มี ไม่ได้ให้ประโยชน์ อ๋อ มีให้ประโยชน์กับการเป็นดาว TikTok ต้องทำยังไง
เอาเหรอ
อ๋อ ก็มีอยู่ในคลิปนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามกัน vlog หน้าเนาะ ถ้าสูใครอยากให้ทำ vlog อะไรก็บอกกันมาได้ จัดไปครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย